เดี๋ยววันนี้นะครับผมก็จะมาสาธิตการชาร์จรถของผมนะครับ ก็คือว่ามีเจ้าหน้าที่ทางวอลโว่อ่ะก็จัดเจ้าหน้าที่จากบริษัทอะไรนะจำไม่ได้ มาติดตั้งตัว
อ่า
wall box
wall box
ให้ผมแล้วนะครับ ก็จริงเขาสอนหมดแหละ วันนี้เราจะมาจริงๆก็ชาร์จมาแล้ว3 รอบแล้วล่ะ แต่วันนี้จะโชว์ชาร์จให้ดู ก็ วันนี้ร้านผมมันเป็นร้านขายของเขาจะดูรกหน่อยนะ ปลั๊กอันเนี้ยมันจะมีแตกต่างกันเป็นหัวเล็กกับหัวใหญ่ นี่ผมไม่ได้แกะออกเลย นะครับ ก็จะคลายสายก่อน คือทางเจ้าที่เขามาติดตั้งเขาบอกว่า อย่าให้สายมันพันกัน คือให้สายมันน่ะเป็นอิสระยาวๆไว้ นะ ให้มันแบบอย่าให้มันทับกันน่ะเดี๋ยวมันจะเกิดสะสมความร้อนแล้วก็อาจจะมี ปัญหาได้นะครับ อ้าวพักอีก ชั่วคราวแล้วกัน แล้วก็เราสรุปนะคุณ ตัวนี้ครับ เขาจะติดตัวเป็นคล้ายๆตัวเบรกเกอร์ให้เรา ซึ่งในเบรกเกอร์เนี่ย มันจะมี เป็นตัวคล้ายๆ safety cut ตัวคัทเอาท์เหลืองเนี่ยนะครับ ซึ่ง จะเอาลงไม่เอาลงก็ได้นะครับ ทีนี้พอเราจะชาร์จเนี่ย เราก็จะเอาตัวคัทเอาท์ตัวที่เป็นเบรกเกอร์ตัวนี้ขึ้น ทีนี้ตัวไฟของตัว wall box เขาจะโชว์สีแดงก่อน ก่อนที่จะกระพริบช้าๆ พอเขาขึ้นเป็นสีน้ำเงินนิ่งอย่างเงี้ยแสดงว่าเขาพร้อมชาร์จ แต่สมมติเกิดถ้าบ้านเรานะครับ มีไฟตกเนี่ย หรือเขากระพริบก็ตามแต่เนี่ย ระบบเขาจะตัดทำงานเองนะเราสะดุด ไปที่รถแล้ว ทีนี้พอที่รถเนี่ย ที่ผมไม่ชอบอย่างเลย ก็คือว่า ใครๆก็กดได้ มันไม่มีล็อกเลยนะครับเนี่ยแค่ดันเปิดได้แล้ว ซึ่งอันนี้วอลโว่ควรจะแก้ไขนะว่าควรจะใช้การล็อกไม่ล็อก จากรีโมทหรือจากเราซึ่งอาจจะเปิดจากในรถนะครับ ทีนี้ไฟที่เครื่องก็จะโชว์สีขาวก่อนนะครับ เราก็กดป้ายตัวนี้ นะครับแล้วดันเข้าไปเลยครับตรงๆไม่ต้องซีเรียสเลย ปึ๊บ เขาก็จะขึ้นเขียวนิ่งนิดนึง ก่อนที่จะ กระพริบ เป็นสีฟ้าเนี่ยเป็นสีเขียวตัวทีเป็นสีเขียว สีเขียวกระพริบเนี่ยเซลล์เขาเริ่มชาร์จแล้วนะครับ ทีนี้ทางเจ้าหน้าที่บอกว่าพอชาร์จเสร็จเนี่ยสมมติเราไปชาร์จตามข้างนอกหรือตามอะไรก็ตามแต่เรากดล็อกรถซะเพื่อให้มันน่ะ เขาเรียกอะไรนะ ปลอดภัย safety ครับ เราก็ไปเดินซื้อของได้ก็กดล็อกเลยนะครับเดี๋ยวรีโมทต่อล็อกกดล็อกก่อน ล็อกรถ ที่เราล็อกรถปุ๊บสมมติผมเกิดจะมาเอาของใช่ไหมครับผมก็กดเปิดล็อกปุ๊บ ไฟเขาจะเปลี่ยนสถานะจากสีเขียวเป็นสีเหลือง เขาหยุดชาร์จเราก็จะเปิดเอาของเรียบร้อย เสร็จแล้วเราก็ค่อย
กดล็อก
กดล็อกเขาก็จะชาร์จต่อ การถอดหัวชาร์จเนี่ยนะครับ ถ้าคุณไม่กดปลดล็อก มันถอดออกไม่ได้ คุณต้องกดปลดล็อกก่อนให้เขาหยุดชาร์จ ดึงออกได้เลย แต่ถ้าคุณกดปลดล็อกปุ๊บเนี่ย ไม่แน่ใจว่าภายในกี่นาทีนะ เขาจะล็อกเหมือนเดิมอีก คุณก็จะถอดไม่ได้ งั้นทุกครั้งคุณต้องกดปลดล็อก ชาร์จกดล็อก ไม่ชาร์จกดปลดล็อกให้เป็นนิสัย แต่ทีนี้ที่เจออีกเรื่องนึงก็คือว่า ถ้าเราทำตามขั้นตอนที่เจ้าที่เขาบอกเนี่ย แล้วเราวิ่งไปดูที่หน้าจอเรานะครับ ไม่เอียงเจ๊นะถ้าเราทำตามขั้นตอนที่เจ้าที่เขาบอกเนี่ยนะครับ แล้วเราวิ่งไปดูที่หน้าจอของคนขับเนี่ย เขาไม่โชว์เวลานะครับ แต่ถามว่าถ้าอยากรู้ว่าอีกกี่นาทีเสร็จ มันต้องดึงออกก่อนครับ ดึงออกเลยปึ๊บ การเลิกชาร์จ แล้วเราก็ดูไฟสีขาวปุ๊บ เราก็กดเข้าไปใหม่ปึ๊บ เนี่ยเขาใช้เราไปดูด้วยกันครับ เดี๋ยวเดินตามมา คุณแม่เข้าไปข้างในหน่อยนะครับ คุณแม่ไปดูนิดนึง ที่หน้าจอเขาจะบอกว่าชาร์จเสร็จโดยประมาณเนี่ย เห็นไหมมีเวลาบอกครับว่า 21.00 เห็นไหมครับ ก็
เห็นตรงสายชาร์จ รูปสายชาร์จก็จะเป็น
เห็นตัวรูป item ไอคอนรูปรถแล้วก็มีสายชาร์จแล้วก็ข้างล่างว่า fully charge at แล้วเวลาจะลดเขาคือเขาจะค่อยๆประเมินนะครับว่าจะเสร็จจริงเท่าไหร่นะครับผม ซึ่งตอนนี้เขาโชว์ว่า 20.45 อันเนี้ยมันใช้วิธีปลด ถ้าเราล็อกรถเมื่อไหร่มาดูเนี่ย เขาไม่ขึ้นให้นะครับ อันนี้ผมก็ไม่เข้าใจ ว่าทำไมถึงเป็นอย่างนั้นนะ ถามช่างเขาก็บอกว่ามันต้องถ้ามันกดตามขั้นตอนคือเช่นพอเราเสียบสายชาร์จเสร็จแล้วกดล็อกรถเนี่ย มันจะไม่โชว์ ก็ไม่เข้าใจนะครับ แต่ช่างบอกควรจะล็อกรถให้เป็นระบบนะครับ และทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยเขาบอก 21.00 เนี่ย ผมปิดบ้านแล้วผมก็ชาร์จทิ้งไว้ สมมติผมลองเปิดทีตอน 21.30 หรือตอน 22.00 เนี่ย ก็ได้นะ พอเขาเต็มปุ๊บเขาจะตัดการทำงานเลย ไม่ต้องกลัวไฟไหม้ ซึ่งผมลองมาแล้วนะ 3 ผลเนี่ยผมลองแล้วนะครับ โอเค นี่คือการชาร์จด้วยสายนะครับ จาก Volvo จาก wall box นะครับ ระหว่างชาร์จอยู่ไฟเขาก็จะพริบไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็บางครั้งระหว่างที่ชาร์จอยู่นะครับเขาจะมีเสียงพัดลมระบายความร้อนนะครับ จากด้านหน้าเนี่ยพัดระบายความร้อนแบตเตอรี่นะ พัดลมครับ ระบายความร้อนแบตเตอรี่นะ ได้ยินไหมพอดีบ้านผมเสียงดังหน่อยริมถนน เป็นช่วงๆนะครับเขาตัดเป็นช่วงๆตอนนี้3 ทุ่มแล้วนะครับ 3 ทุ่ม 5 นาทีเดี๋ยวผมไปดูซิว่า ตอนนี้ รถผมที่ชาร์จไว้ที่บอกเวลาจะมา3 ทุ่มเนี่ย เขาเสร็จหรือยัง ตอนนี้มาดูเนี่ยสถานะไฟขึ้นสีเขียวก็แสดงว่าชาร์จเสร็จแล้วนะครับ เสร็จแล้วเราก็แค่กดรีโมทปิดแล้วก็ดึงตัว เต้ารับออกนะครับ ก็ปิดฝา ครับก็ปิดฝาเรียบร้อยแล้วก็ปิดฝาตรงนี้ซะ แล้วเราก็มาปิดเบรกเกอร์ นะครับ ชาร์จเมื่อคืนนะครับตอนนี้จะดูระยะเห็นไหมครับจะได้45 กิโลข้างล่างนะตรงที่เป็นแต่รูปไฟแบตเห็นเจ้าที่บอกว่ามันไม่มีทางเต็มหรอกครับมันเป็นแค่ไอคอนที่หลอกไว้เฉยนะครับผม แต่เราจะวิ่งวันนี้จะวิ่งได้หมด เราก็จะเซตโหมดได้โหมดไปที่ pure จะวิ่งไฟฟ้าล้วนนะครับรับส่งลูก ก็จะเห็นตัวที่หน้าจอของคนขับนะครับ ว่าขึ้นว่า pure นะครับผมโหมด pure